รถของเล่นแบบเนี้ยทำไมเวลาถอยหลังมันวิ่งไปข้างหน้า แต่เวลาเราดันไปข้างหน้ามันไม่วิ่งถอยหลังกลับมา กลไกข้างในมันทำยังไงครับ ผมว้าวมากตอนที่ผมพยายามจะประกอบเฟืองเข้าไปเนี่ย ก็จากหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมาเรารู้แล้วว่ามันเกิดจากแรงสปริงใช่ไหมครับ ซึ่งสปริงส่วนใหญ่มันก็จะทำงานแบบเดียวเนอะเช่นเรากดแล้วให้มันเด้ง เราก็จะใช้แต่การกด หรือถ้าดึงแล้วให้มันหดเราก็จะใช้แค่การดึงขดสปริงอันนี้ก็เหมือนกัน เราก็จะใช้งานด้วยการหมุนไปทางเดียวเนอะถ้าหมุนไปอีกฝั่งก็จะไม่เหมาะกับการใช้งานเท่าไหร่ ซึ่งตอนประกอบเราเข้าใจการทำงานมันนะครับ ก็เลยเข้าใจว่ามันมีกลไกทำให้สปริงหมุนได้แค่ทางเดียว ก็คือทางขดที่ให้มันแน่นขึ้นนั่นแหละ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเริ่มจากเฟืองที่ต่อกับสปริงนะครับผมจะเรียกว่าเฟืองสปริง มันจะมีฟันเฟือง 2 วงใช่ไหมวงใหญ่เนี่ยจะต่อกับเฟืองตัวนี้ที่มันจะรับแรงจากเฟืองสปริงไปหมุนล้อรถให้วิ่งไปข้างหน้าได้เท่านั้น ผมจะเรียกตัวนี้ว่าเฟืองรถวิ่งนะ ส่วนเฟืองอีกตัวหนึ่งที่ต่อกับเฟืองสปริงเนี่ยผมจะเรียกว่าเฟืองถอยรถ มันจะทำหน้าที่รับแรงจากการถอยรถไปทำให้สปริงขดเท่านั้น โดยที่มันทำแบบนี้ได้ครับเพราะว่าแกนมันเป็นวงรีเห็นป่ะมันขยับได้ เฟืองรถวิ่งก็เหมือนกันเนี่ยเห็นว่ามันขยับได้ ถ้ามันเด้งขึ้นอ่ะแปลว่ามันอยู่นอกกลไก แต่ถ้ามันอยู่ในตำแหน่งเนี่ยมันก็จะรับแรงจากกลไกอื่นๆได้ โดยที่กลไกการทำงานของมันเนี่ยเวลาเราถอยรถอะครับเฟืองถอยรถก็จะเข้าล็อก แล้วไปหมุนเฟืองสปริงครับส่วนเฟืองรถวิ่งก็จะเด้งๆของมันเห็นไหมมันก็จะไม่อยู่ในตำแหน่งที่รับแรงจากกลไกอื่นๆ แล้วตอนเราถอยรถให้สปริงมันขดเต็มที่แล้วเนี่ยเราก็จะปล่อยให้สปริงมันเด้งหมุนกลับใช่ไหมตอนหมุนกลับอะเฟืองรถวิ่งก็จะเข้าล็อก แล้วส่งแรงไปให้รถวิ่งไปข้างหน้า ส่วนเฟืองถอยรถก็จะเด้งออกมา ไม่ได้รับแรงจากกลไก แล้วเวลาล้อฟรีรถวิ่งด้วยความเฉื่อยมันก็เหมือนเราไถรถไปข้างหน้า เฟืองทั้งสองอันก็จะเด้งออกมา อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้รับแรงจากกลไกนะครับก็จะครบวงจรการทำงานของมันแล้วนะของเล่นที่เราเล่นมาตั้งแต่เด็กครับล้ำลึกไหม <laughs>